สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงการลุ้นแชมป์ของธีราทรบุญมาทันกับโค้งสุดท้ายเจลีกและมีข่าวที่แฟนบอลไทยลีกอาจจะต้องตกใจก็คือ บี จี ปทุมเตรียมดึงตัวแข้งจากเวียดนามมาร่วมทีมนะครับ เอาละครับเราไปเริ่มกันที่ข่าวของธีราทรกันเลยดีกว่านะครับ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสต้นสังกัดของอุ้มธีราทรบุญมาทันที่ปัจจุบันรั้งรองจ่าฝูงในศึกเจลีก สองพันยี่สิบเอ็ด มีอยู่ หกสิบสอง แต้มตามหลังจ่าฝูงคาวาซากิฟอนตาเล่ที่มี หกสิบหก แต้มจาก ยี่สิบเจ็ด นัดอยู่เพียง สี่ คะแนน โดยเหลือโปรแกรมอีกเพียง สิบเอ็ด เกมสุดท้ายเท่านั้นนะครับสื่อญี่ปุ่นหลายสำนักได้รายงานว่าจากนี้ไปโปรแกรมที่เหลืออยู่นะครับจะเป็นการขับเคี่ยวเพื่อแย่งแชมป์ลีกสูงสุดของเจลีกเหลือเพียงแค่ สอง ทีมเท่านั้นนะครับนั่นก็คือคาวาซากิฟอนตาเล่กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแต่ก็มีปัจจัยตรงที่ทีมของธีราทรจะพลาดไม่ได้แม้แต่เกมเดียวหรือแม้แต่จะสะดุดเก็บแต้มเดียวก็ตามนะครับจะพลาดไม่ได้เลยขณะเดียวกันนะครับในตอนนี้คาวาซากิฟอนตาเล่ที่เพิ่งร่วงตกรอบในฟุตบอลถ้วยลูวานครับในรอบ แปด ทีมสุดท้ายมาหมาดๆทำให้พวกเขาจะเหลือลุ้นแชมป์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แค่ สอง รายการนะครับนั่นก็คือฟุตบอลถ้วยเอ็มเพอเรอร์ครับและก็ฟุตบอลเจลีกส่วนมารินอสเองนะครับเหลือเพียงแค่รายการเดียวเท่านั้นนั่นคือเจลีกถึงตรงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าลีกอันดับหนึ่งของทวีปเอเชียจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ แน่นอนว่าเมื่อมีจุดเริ่มต้นก็ต้องมีจุดจบของเรื่องเช่นกันนะครับแฟนบอลอย่างพวกเราเองก็คงอยากเห็นแบ็กซ้ายทีมชาติไทยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดในดินแดนญี่ปุ่นเป็นครั้งที่สองของตัวเองเพราะจากนี้นะครับก็คงหานักเตะไทยยากมากๆที่จะก้าวเข้าสู่เส้นทางแชมป์เจลีกครั้งที่สองในชีวิต และก็อย่าลืมนะครับว่าโปรแกรม สี่ นัดต่อไปของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสหากจะอุ้มนะครับได้ลงสนามช่วยทีมครบทั้ง สี่ นัดจะทำให้เขากลายเป็นนักเตะไทยประวัติศาสตร์คนที่สองที่ลงเล่นในศึกเจลีกครบ หนึ่งร้อย นัดกับ สอง สโมสรทันทีต่อจากเจชนาธิปที่ลงเล่นให้กับคอนซาโดเลซัปโปโลครบ หนึ่งร้อย นัดไปแล้วเมื่อช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาแฟนบอลชาวไทยนะครับก็อย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์อุ้มธีราทรบุญมาทันในการไล่ล่าคว้าแชมป์กับมารินอสในครั้งนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะสร้างประวัติศาสตร์เป็นแข้งไทยคนแรกที่ได้แชมป์เจลีกถึงสองครั้งด้วยกันเอาละครับมาต่อกันที่ข่าวเรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องของสื่อเวียดนามนะครับตีข่าวว่า บี จี ปทุมแชมป์ไทยลีกซีซั่นล่าสุดต้องการยืมตัวเหงียนเหงียนฮวงดุกเหียนงวงดุกเหียนงวงดุกพูดยากนะครับชื่อนี้ต้องการดึงตัวเหงียนฮวงดุกแข้งจากเวทเทลเสริมแกร่งในช่วงตลาดเปิดรอบที่สองสื่อเวียดนามนะครับมีรายงานข่าวออกมาว่าทางสโมสรเดอะแรบบิท บี จี ปทุมยูไนเต็ดแชมป์ไทยลีกฤดูกาลที่ผ่านมามีความสนใจนะครับที่จะขอยืมตัวเหงียนฮวงดุกมิดฟิลด์ทีมชาติเวียดนามจากสโมสรเวทเทลในวีลีกประเทศเวียดนามเองนะครับโดยมีรายงานว่า บี จี ประทับใจฟอร์มการเล่นของเหงียนฮวงดุกที่เดินทางมาทำการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มที่สโมสรเวทเทลอยู่กลุ่มเดียวกับ บี จี ปทุมเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ทางสื่อเวียดนามก็รายงานต่ออีกว่าในเบื้องต้นทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ด หวังที่จะยืมตัวเหงียนฮวงดุกตั้งแต่เดือนกันยายน หกสี่ นะครับถึงพฤษภาคม หกห้า แต่เนื่องจากที่ปัจจุบันศึกวีลีกเวียดนามได้ยุติการแข่งขันไปแล้ว เพราะฉะนั้นเหงียนฮวงดุกจึงมีคิวที่จะเล่นภายใต้สีเสื้อทีมชาติเวียดนามเท่านั้นนะครับแต่ บี จี เองก็ยังขอยืมตัวไม่ได้นะครับ เพราะว่าตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกปิดไปก่อนแล้วทำให้ต้องรอไปก่อนจนกว่าตลาดซื้อขายไทยลีกรอบสองจะเปิดอีกครั้ง ช่วงระหว่างวันที่ แปด ธันวาคมถึง สี่ มกราคม สื่อเวียดนามก็คาดว่า บี จี พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอยืมตัวเหงียนฮวงดุกอย่างเป็นทางการ หากเจ้าตัวเองสนใจที่จะลองมาค้นคว้าหาความท้าทายใหม่กับลีกนอกประเทศเวียดนามนะครับก็มีไม่บ่อยนะครับที่ผู้เล่นเวียดนามจะมาเล่นที่ไทยลีก ก็นอกจากดังวันลำแล้วก็ยังไม่เห็นมีใครมาเลยนะครับ ถ้า บี จี คว้าเหงียนฮวงดุกมาได้จริงๆก็น่าจะเป็นผลดีต่อทีมนะครับ เพราะว่าเหงียนฮวงดุกก็เป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพคนหนึ่งของทีมชาติเวียดนามนะครับ ข่าวต่อมานะครับยังอยู่ที่ประเทศเวียดนามนะครับ เพราะว่า เวียดนามเองยังไม่จบนะครับ ยังส่งหนังสือร้องฟีฟ่าในจังหวะไม่ได้จุดโทษกับเกมออสเตรเลียนะครับ สมาคมฟุตบอลเวียดนามนะครับยื่นหนังสืออย่างเป็นทางการถึงจานี่อินฟานติโนประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ ให้ตรวจสอบเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สาม นัดที่เวียดนามแพ้ออสเตรเลีย ศูนย์หนึ่ง เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมาเกมดังกล่าวก็มีจังหวะปัญหาเกิดขึ้นนะครับ เมื่อเหงียนฟองฮงกองกลางทีมชาติเวียดนามยิงบอลไปถูกต้นแขนของผู้เล่นออสเตรเลียในกรอบเขตโทษ ทำให้ผู้ตัดสินตัดสินใจเช็ค วี เอ อาร์ อย่างละเอียดก่อนที่จะตัดสินมาให้เป็นจังหวะฟาวล์จนกระทั่งออสเตรเลียครับได้ประตูชัยเอาชนะเวียดนามไปในที่สุดด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์จากเหตุการณ์นี้นะครับทำให้ตรานกุกตรวงประธานสมาคมฟุตบอลเวียดนามส่งจดหมายอย่างเป็นทางการถึงจานีอินฟานติโนประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติและประธาน เอ เอฟ ซี ให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมดังกล่าวและประเมินคุณภาพของผู้ตัดสินเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ภายหลังเวียดนามเองก็ยังไม่ยอมนะครับสำหรับทีมชาติเวียดนามมีโปรแกรมลงเล่นนัดที่สามก็จะบุกไปเยือนจีนในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ ก็ข่าวของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกท่านนะครับและสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ